สวัสดีครับ มาพบกับ MITSUBISHI PAJERO นะฮะ สองจุดห้า จี ที ขับสี่นะ โฟร์ wheel ปี สองพันสิบสอง คันนี้ราคาเราขายอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับ ลูกค้าเครดิตดีจัดได้เต็มนะฮะ ฟรีดาวน์ครับ ผ่อนประมาณ เจ็ดพัน ปลายๆ หกปีด้วยเจ็ดสองงวด รถสวยบดีบางเดิมนะครับ ไม่มีชน สภาพสวยพร้อมใช้งานเลยครับ เครื่องยนต์ดีเซลนะ สองพันห้าร้อย เกียร์ออโต้ครับ สี่ โฟร์ wheel ภายในก็สวยๆฮะ เบาะหนัง สีเบจ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน วิทยุเป็นเป็นจอแล้วนะครับ เบาะไม่มีขาด ไม่มีแตก ไม่มีย่นครับ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า ตัวนี้ยังไม่มีแอร์ราวหลังคานะครับ เพราะว่าเป็นปีสิบสองต้นๆครับ แต่ว่ามีแอร์ตอนหลังนะฮะ เบาะก็พับได้ครับ ขนข้าวขนของสะดวกสบาย สนใจดูรถได้ที่เขตตลิ่งชันนะครับ เส้นกาญจนาภิเษกกรุงเทพครับ สนใจโทร ศูนย์หกหนึ่ง สี่สี่สาม สองแปดสองเก้า